ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอหรือเปล่ามาดูกันก่อนว่ามันใช่วิดีโอหรือเปล่า ว่าผมเคยถ่ายไปยังน่าจะเคยแล้วมั้ง ถ้าใครอยากดูที่ผมง่ายๆให้กดว่า MVP CH Channel นะครับ อันนี้เลยนะทุกคนวิดีโอ53วิดีโอ เดี๋ยววิดีโอใครวะ อ๋ออันแรกอันนี้ของใครไม่รู้ครับเขาก็ถ่าย ช่องอื่นแล้วนะครับ กราบสวัสดี ดูช่องตัวเองเฉยเลยเชื่อ แต่มันถ่ายไปแล้วครับทุกคนโอเคครับ ก็ คือว่า คลิปที่แล้วเนี่ย ที่ของตัวแตกเนี่ยที่แบบโอ้โห เสียงหลงกู วันนี้จะมาเล่นบทเพลงกันนะครับไม่เชื่อเดี๋ยวมาฟังกันนะครับมีคือที่ผมเล่นเพลง โอ้ก็ฮัลโหลฮัลโหล ออฟลงคลิปหน่อยออฟลงคลิปหน่อยลงนานๆลงนานให้กูเธอให้กูเธอ
ทำไมล่ะทำไมถึงไม่ได้ขึ้นรถตอนเช้า จะต้องช่วยพี่วินก่อนอ่ะอาจจะมีเวลาว่างจะต้องช่วยพี่วินอาจจะมีเวลาว่างเล่นรอบบ่ายเขาต้องนอนแล้วอันนี้เอาพูดจริงเขาต้องนอน
ไอคนเชื่อเนี่ย ถ้าพูดคำหยาบขอโทษครับ เชี่ยไปกูจะกระทืบไปตาย โอเคครับก็มีแค่นี้นะครับแล้วคุณก็ผมลงไปเยอะเกินไปเดี๋ยวผมจะเลิกลงแล้วนะครับก็แต่ถ้าลงใหม่ก็น่าจะเป็น อาทิตย์หน้านะ โอมาแล้ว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 นะ โอเคเราก็จะดูวันที่ยังไงนี่ ใช่ไหม มัน โอเคครับแล้วก็ดูตารางวันก่อน โอเคครับก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะ ก็คือลงอาทิตย์หน้านะลงนานมากนะ เจอกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ ดูให้จบก็ได้นะครับ